รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่สักครู่หนึ่งนะคะเราจะได้นำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธี
มีความสะดวกรวดเร็วครับ
ฟังแฟงประธานท่านประเทืองฟักแฟงประธานสภาเทศบาลค่ะ ท่าน ท่านมาเรียมวรพันธ์ค่ะ ท่านผู้อำนวยการกองคลังอำนวยการเขตสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสี่สระบุรีค่ะ ท่านดรประพจน์บุญมีค่ะ ผู้อำนวยการกลุ่มจังหวัดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสี่สระบุรีค่ะ ผู้อำนวยการรพสตบางพูนหนึ่งค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ท่านดรวัชรินทร์ วุฒิรณฤทธิ์ค่ะ หัวหน้ากลุ่มค่ะ โรงพยาบาลผู้แทนจากโรงพยาบาลเปาโลรังสิตค่ะ นางบุญมีทองสุขค่ะ คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลบางพูนค่ะ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ
ตรีตำบลบางพูน ท่านอำนวยนาคบุรินทร์ดิฉันนางชลิดากุศลศิลปวุฒิปลัดเทศบาลตำบลบางพูน ในนามคณะผู้จัดและผู้เข้าร่วมงานมหกรรมสุขภาพตำบลบางพูน ขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางพูนเป็นอย่างสูง มือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนเป็นอย่างดี โดยจัดให้มีกิจกรรมดังนี้
เทศมนตรี ท่านประธานสภา สมาชิกสภา ท่านปลัด และรองปลัด ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เข้า ร่วมงานทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ คณะแพทย์ หลักประกันสุขภาพ แห่งชาติเขตสี่จังหวัดสระบุรี เรียนท่านประพจน์บุญมีผู้อำนวยการกลุ่มจังหวัดปทุมธานีหลักประกัน สังคมหลักประกันสุขภาพ แห่ง พี่น้องชาวตำบลบางพูนที่มาให้ความรู้อะไรต่างๆกับด้านสุขภาพก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ก็ความเป็นไปเป็นมาที่ท่านปลัดได้กล่าววันนี้ก็รู้สึกว่า น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับที่ท่านปลัดได้ งานในวันนี้เป็นระบบสาธารณสุขเพื่อเพิ่มช่องทางให้พี่น้องชาวตำบลในอดีตเคยทำมาสมัยที่ผมเป็น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพูนและหลังจากนั้นยกสถานะเข้ามามาเป็นเทศบาล เวลามีอะไรเราก็ปรึกษาท่านตลอดเฉพาะ นะครับแล้วก็โรงพยาบาลปทุมธานีก็มาให้ความร่วมมือโดยตลอดแล้วก็โรงพยาบาลเปโตรส ไม่ว่ามีบุญคุณกับพี่น้องชาวตำบลบางพูนมาโดยตลอดนะครับส่วนตัวผมเองนั้นก็ เรามีความจำเป็นที่จะต้องป้องกันหา พยาบาลวิชาชีพหรือหาวิชาชีพของเราแล้วก็มะเร็งภายในของผู้ชายของเราเราก็มีการตรวจให้วันนี้นะครับเพื่อเป็นการจัดนำร่องในอนาคตต่อไป
ค้างไว้ก่อนนะคะค้างไว้ก่อนนะ โรงพยาบาลเปาโลรังสิตนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางพูนหนึ่งนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางพูน
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ผู้อำนวยการจัดเสวนาการปรับพลังงานสำหรับผู้สูงอายุในท้องถิ่นนะคะ
ท่านนายกเป็นบุคคลต้นแบบอีกแล้วค่ะ
จะได้ รับชมนะคะ
มอรังสิตของเรา อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ท่านที่สองนะครับ ท่านนายแพทย์สาธิตถิ่นขำนะครับ ท่านเป็น นายแพทย์ จาก
ธารณสุขจังหวัดปทุมธานีขอเสียงปรบมือต้อนรับดรวันเพ็ญมานะเจริญ
ครับ ท่านที่สี่ของเรานะครับ เป็นรองผู้อำนวยการนะครับ กลุ่มภารกิจปฐมภูมิโรค
ผม จะทำยังไงถ้าผมได้เป็นผู้บริหาร สิ่งที่ผมคิดในหัวสมองออกที่ผมจะเข้ามาคือจะดูแลผู้สูงอายุยังไง เพราะว่าผมเห็นแล้ว สังคมติดบ้านติดเตียงเนี่ยเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆนะฮะบุตรหลานก็จะต้องไปทำงาน ทิ้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไว้อยู่บ้านอันนี้ผมก็เห็นอกเห็นใจณปัจจุบันนี้สังคม ครับ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เทศบาลตำบลบางพูนได้จัดมหกรรมสุขภาพเพื่อพี่น้องชาวตำบลบางพูนก็มีคณะ โรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลปทุมธานีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นโรงพยาบาลเซนทรัลโรงพยาบาลเปาโลประกันสังคมแล้วก็สปสชเขตเขตสี่จังหวัดสระบุรีมาให้ความร่วมมือนะฮะก็มีพี่น้องประชาชนมาร่วมงานประมาณเกือบเกือบหกร้อยหรือเจ็ดร้อยคนก็มีมหกรรมหลายอย่างเช่นวันนี้เราก็ได้ตัดแว่น คือตัดแว่นนะตัดไปแล้วแต่มอบแว่นให้มีการตรวจมะเร็ง ทางปอดเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็ตรวจมะเร็งมดลูกของผู้หญิงเขานะฮะอันนี้ทางเราได้จัดบริการให้กับ พี่น้องชาวตำบลบางพูนทุกๆท่านเลยแล้วก็มีการเจาะไขมัน ในเส้นในเลือดและไขมันตับให้กับพี่น้องชาวตำบลบางพูนทุกๆท่านเลยที่มาร่วมงานวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องแกนนำเรื่องสุขภาพเฉพาะอสมผู้ใหญ่บ้าน กำนันแล้วก็ประธานชมรมทุกๆชมรมที่มาให้บริการแล้วก็คณะปลัดหัวหน้าส่วนข้าราชการของเทศบาลตำบลบางพูนวันนี้ก็ดูแล้วรู้สึกว่าสดชื่นแจ่มใสผมเองก็มีความภาคภูมิใจอย่างมากที่เห็นพี่น้องชาวตำบลบางพูนที่มากันเยอะก็เป็นกำลังใจให้แต่ส่วนลึกๆของผมเนี่ยเรื่องดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นนโยบายของผมอยู่แล้วที่ผมจะต้องจัดการจัดให้มีผู้สูงอายุหรือเปรียบเทียบเหมือนสูงกว่าก็ให้เป็นคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะฮะเพราะว่าการป่วยติดเตียงและเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นโรคที่น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีโดยเฉพาะพี่น้องชาวตำบลบางพูนแล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่มาให้ความร่วมมือโดยเฉพาะท่านปลัดแล้วก็ผอ.ชฎารัตน์สมมีผอ.สาธารณสุขของเทศบาลตำบลบางพูนแล้วก็หมอเก่งนะฮะโดยเฉพาะท่านปลัดมีไอเดียที่สูงมากที่ผมกล่าวอะไรปุ๊บนี่ท่านจะต่อยอดของผมไปทันทีเลยและท่านทั้งสองรองก็เหมือนกันและสมาชิกสภาก็เหมือนกันและสิ่งที่น่าชมเชยคือประธานชมรมทุกประธานให้ความสนใจมากแม้กระทั่งโรงเรียนผู้สูงอายุอย่างที่ท่านเคยมาทำข่าวก็ประสบความสำเร็จโดยอย่างเรียบร้อยเลยก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับก็ขอเท่านี้เองนะครับขอบคุณมากครับ